สวัสดีครับพบกับรายการ TCG Gamer ครับ สวัสดีครับ สวัสดี พบกับเกมใหม่ครับกันนะครับยูฮู สงสัยสิครับว่า ทำไมผมถึงขึ้นมาได้ผมปีนเอา ใครๆก็รู้ โอเค ก็เอาปรับครับโอเค ตอนนี้ก็มาอยู่บนสูงสุดในตอนคืนครับกูกลัว monster โคตรๆ นะครับอันนั้นคืออะไรตัวธนู กับไอตัวระเบิดได้ผมไม่รู้จักชื่อมันก็ขออภัยจริงๆโอเคมีตัวไหนที่เราจะไปได้ไหม รอบนี้ มีอะไรเหลือบ้างเนื้อ3เยี่ยม โอเคยังเหลือได้ยังเหลือชีวิตอยู่คืนนึง ทำอะไรดีวะ อึ๊บนั่นไงต้นไม้ เหลือต้นเดียวซะด้วยโอเคเริ่มตัดเลย ฮึบตัดตัดตัดเก็บเก็บเก็บ ฮึบตัดจึ๊กจึ๊กจึ๊กโอเค ไอ้เงี้ย <laughs> จ้าจ้าจ้าโอเค ในที่สุดเราก็ได้ของมาแล้วนะครับ ก็เราจะตั้งไปทำการอยู่ที่นี่เลยนะครับ เอ๊ะไม่ใช่อันนี้วางไว้ โอเคอึ๊บ เฮ้ยใกล้เช้าแล้ว พระอาทิตย์ โอ้สวยงามจริงๆ monster ไปยังเย่ชิโยหายไปแล้ว เอ้ครับ ยินดีต้อนรับสู่เกมใหม่ครับทีหนึ่งในพระอาทิตย์อัสดง <laughs> กูหวัดดีไป3 ครั้งแล้ว ก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่พูดมาก เอาชี เอา โอเค โอเคเราจะมาทำ อึบ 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 จึกจักจึกจักโอเค เตรียมประตูไว้ก่อนแล้วกัน โอ้พระอาทิตย์ขึ้น สวยงามมากเลยครับ โอ้ สวยงาม เหมือนพระเอกซีรีส์เกาหลีครับ นี่ครับนี่พร้อมกับอาวุธนี่โหอย่างเท่ พระอาทิตย์เจาะรอข้าด้วย กูล้อเล่น ขึ้นไปที่เดิม โอเคครับวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ โอ้โห ช่างสวยงามจริงๆเบิกฝัดไว้โอเค ไปไหนดี จึ๊กจึ๊ก โอเค ไอตัวธนูก็ช่างหัวมันนะครับเราก็เตรียมขวานไว้ก่อน คำมันยิงใส่เราเราก็ต้องรีบวิ่งครับวิ่งให้เร็วที่สุดอย่าให้มันยิงโดนอย่าให้มันยิงโดนอย่าให้มันยิงโดนเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนกูหรอกโอ้ยกาโอ้ยยอเฮ้ย มาดีวะเขาตามทันนะเจอ มันไม่เห็นแล้วครับแล้วก็ไปได้อย่างสบาย เอ้ยเจ้า เงียบ เงียบ โอเคจะขึ้นไปไง อึ๊บ เอเดียอันนี้ใช้กับหินไม่ใช่เหรอวะ อ้าวป่านนี้พิษนี่ของแท้ โอเค ใครดูผมเล่นแล้วเวียนหัวขออภัยจริงๆครับ โอ้โหสูงกว่าเดิมและชัดเจนกว่าเดิม สุดยอด วิว อยู่ช่างสวยงามจริง สวยงามมากสวยงามมากมายครับ อึ๊บ ก็ตอนนี้เราก็จะมา ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ผมพาพวกคุณท่องเที่ยวดีกว่า เพราะว่าไม่มีอะไรทำจริง ก็ไม่รู้จะทำอะไรให้พวกคุณ เริ่มดีเฮ้ยโอ้ ชิบหายกว่าจะขึ้นไปได้แต่ละครั้ง เฮ้ยเฮ้ยเจอเหี้ยนี่อีกแล้วมามึงต้องรู้ดำรู้แดงกับกูเฮ้ยเจ้าไอ้เจ้าโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยโน่นโน่นโน่นไปตายตายไปตายซะไปตายซะไปตายซะเฮ้ยเฮ้ยฮะ งงสัตว์ กูก็งง อะไรวะอยู่ดีมันก็ตายเลย เออเนอะ คนผีสมัยนี้ ไม่รู้จักมารยาทตอนตายเลยฮะ ลงไปด้านล่างสู่ความว่างๆอันไกล โพ้น <laughs> โอเคครับรายการ TCG Gamer ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะไม่มีสาระเท่าไหร่แต่ก็ โปรดชม ตอนต่อไปด้วยนะครับ โชคดีครับ